สาเหตุที่ฟิวเน้นย้ำครับว่าเงิน 2,000 บาทเนี่ยที่จะมอบให้กับผู้ปกครองของน้องๆนักเรียนในช่วงที่กำลังเกิดภาวะวิกฤตโควิด -19 แล้วทุกคนก็ลำบากเดือดร้อนกันมากเนี่ยคือเราต้องเช็คให้ดีว่า 2,000 บาทเนี่ยถึงมืออย่างถูกต้องหรือเปล่าเพราะทำไมครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยฟิวได้กระแสข่าวมาเยอะมากหลายโรงเรียนเลยบอกว่าจะต้องหักค่านู่นหักค่านี่ได้จริงไปไปมาๆไม่ถึง 1,500 บาทด้วยซ้ำซึ่งเรื่องนี้ล่าสุดนะครับทางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลบอกนะครับว่าเงินเยียวยาน้องๆนักเรียนเนี่ยคนละ 2,000 บาทเนี่ยโอนไปยังหน่วยงานในสังกัดและนอกสังกัดกระทรวงศึกษาธิการแล้วนะเน้นย้ำว่าอย่างนี้ ห้ามสถานศึกษาหัก เงินต้องถึงมือผู้ปกครองต้องถึงมือคุณพ่อคุณแม่เต็มจำนวน 2,000 บาท 2,000 บาทเนี่ยมีหน่วยงานไหนบ้างอันแรกสพฐครับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการนะครับอันนี้เนี่ยก็สามารถรับเงินโอนเข้าบัญชีหรือรับเงินสดที่โรงเรียนได้เลยสชครับสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนเหมือนกันเหมือนสพฐครับสอสครับสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาก็โอนเข้าบัญชีหรือว่าไปรับเงินสดที่สถานศึกษาได้เลยแล้วก็กศนคือการศึกษานอกระบบนอกโรงเรียนเนี่ยก็สามารถรับเงินสดได้ที่สถานศึกษาโดยจะได้รับเงินเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันนี้และลากยาวไปจนถึงวันที่ 7 กันยายนนะแล้วสำหรับทางเอกชนเนี่ยก็ตั้งแต่ 6 จนถึง 10 กันยายนสาเหตุที่ฟิลต้องเอาเรื่องนี้มาเน้นย้ำเพราะว่าอะไรเพราะว่าได้รับการร้องเรียนจากผู้ปกครองครับว่า บางโรงเรียนได้ไม่ครบอ่ะแหมชอบเป็นแบบนี้จริงๆชอบมาหักอ้างค่านู่นค่านี่ค่านั่นเต็มไปหมดเลยแต่เอาเป็นว่าแบบนี้ฟิลอยากให้ก่อนอื่นเลยคุณผู้ชมไปเช็คก่อนถ้าไม่มีรายชื่อหรือไม่ได้รับเงินในช่วงเวลาที่กำหนดอยากให้โทรไปตรวจสอบที่เบอร์ 1579 หรือตรวจสอบสอบถามได้ที่สถานศึกษาต้นสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสำนักงานการศึกษา ศึกษาธิการจังหวัดแล้วก็ส่วนราชการต้นสังกัดว่าคุณได้ 2,000 บาทหรือเปล่าแล้วก็ไปสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ผ่านทางเว็บไซต์ครับ2เว็บไซต์หลักๆครับอันแรกคือทางสพฐครับ student.edudev.in.th แล้วก็เอกชนก็ regis-test.opec.go เรื่องนี้สั้นๆเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ต้องได้เงิน ครบ 2,000 บาทนะครับนี่คือโรงเรียนไม่มีสิทธิ์หักนะครับแต่ถ้าระหว่างทางเนี่ยคุณผู้ชายจะไปแอบอ้างเอาไปซ่อนเงินภรรยาแล้วไปแอบอ้างอันนั้นผมไม่รู้ไม่รับผิดชอบแต่เป็นว่าถ้าเกิดได้เงินไม่ครบแล้วการสถาบันการศึกษามีการหักโทรไปที่ 1579 โทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้แล้วก็เน้นย้ำว่าได้ยินว่าหลายโรงเรียนแล้วตอนแรกบอกจะหักแต่ไปไปมาๆพอเห็นข่าวออกมาชัดขนาดนี้ตอนนี้บอกอ้าวไม่หักก็ได้แล้วให้เต็ม 2,000 บาทก็ได้แล้วเพราะตอนนี้คนเดือดร้อนกันหมดทุกคนจริงๆต้องช่วยกันครับ
ครับ
แล้วจริงๆ 2,000 บาทนี่น้อยนิดมากนะกับค่าใช้
น้อยนิดมากจริงๆ
เออ
จ่ายนะเรื่องการศึกษา
มีลูกสาวสองคนได้4,000
ใช่
คุณครูผู้ปกครองเนี่ยก็ไลน์มาถามเลยนะว่าอ่ะเอาใบเสร็จไปแล้วก็ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มของผู้ปกครองหน่อยพร้อมหมายเลขบัญชีเดี๋ยวจะโอนตังเข้ามาไม่หักนะ
ครับ ครับ ครับ
เออ
อันนี้ไม่หัก
ไม่หักไม่หัก
ครับ
ค่ะ
แล้วพี่จะหักหรือเปล่าครับ
<laughs> เข้ากระเป๋าคุณภรรยา
อ๋อดีครับดีครับ
เออ
ครับ
เนาะโปรดิวเซอร์บอกว่ากลัวภรรยานะเนี่ย
<laughs>
อ้าว
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ